นี่พี่น้อง หลังจากที่ผมเฮ็ดไว้ ผมใส่ตะข่ายไว้เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตอนซ่อนบ่ เป็นตอนซ่อนบ่พี่น้องมันถืกแล้ว หลังจากที่มันเข้าไปกิน มันอาจสิเอาหัวเข้าไปเฮ้ยหยังก็บ่ฮู้มันเรียกเข้าไป แล้วบาดนี้มันออกบ่ได้มันเข้าตะข่ายมันสิรัดไว้ครับนี่เบิ่งตัวอย่างนี่รัดไว้นี่ก็รัดไว้ครับนี่ นี่รัดไว้หมด นี่รัดไว้ นะครับ นี่ผมสิล้อมผักเบิ่งผัก ขาดห้อยกินซุมื้อ นี่ผมก็เลยคิดว่าอวนนี่ มันสิดักได้บ่นอ เนี่ยครับโอ้ มันก็ดักได้อยู่ครับนี่เบิ่งตัวนี้เห็นตัวใหญ่ครับ หลังจากลิ้น <laughs> เพิ่นเลียเข้าไปนี่เข้าไปในตะข่ายนี่ออกบ่ได้บาดออกเพิ่นหุบขึ้น เพิ่นสิเอาขึ้นมาผัดไปฆ่าเส้นใย อันตาข่าย เข้าไปบ่ได้เข้ากระดองบ่ได้ครับนี่ตัวนึงครับหลายตัว นี่ครับ นี่ตัวนึงหอยต้องตั้งอยู่นี่ครับนี่หอยต้องตั้งอยู่นี่ นี่กำลังที่เข้าไปออกบ่ได้ นี่ก็ออกบ่ได้ โอ้ย นี่ผักผมกำลังงามมันห้อยมันกัดกินซอยมืดนี่แหละครับ มันบ่มัน สิใส่ได้แต่ป่านะครับ มีปัญหาเลี้ยงหอยทากหอยบก นี่ เอาไปเลยครับ สำหรับผู้ปลูกบกบ่ ปลูกกันผัก อยู่บนดินนี่อยู่บนโต๊ะขนาดอยู่บนโต๊ะมันยังขึ้นมา ซ้ำนี่ มากินซ้ำนี่ ครับ ผลิตภัณฑ์ของเฮา บ่แม่นว่า สิดักได้แต่ป่าเด้อครับ หอยทาก เกษตรคือกันครับผม